ครับเพื่อนๆนะครับวันนี้เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะชวนมาดูวิธีการไล่ลมกันนะครับในกรณีที่ว่าเราเปลี่ยนกรองน้ำมันอ่าโซล่านะครับหรือนะครับในกรณีที่ว่าน้ำมันหมดถังนะครับเรามาดูครับเพื่อนๆนะครับว่าทำยังไงหลายๆคนไม่รู้จักนะครับบางคนไปเติมน้ำมันเข้าไปแล้วนะครับยังไงก็สตาร์ทรถไม่ติดนะครับเพื่อนๆนะครับก็คือตัวไล่ลมนะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวของ เอ็ม หกสิบ นะครับหรือตระกูล M หรือพวกรุ่น L ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะนี่ครับตรงจุดนี้นะครับตรงมือผมนะเพื่อน ในกรณีที่ว่าน้ำมันหมดถังนะครับหรือเราเปลี่ยนกรองนะครับหรือสายแตกนะครับเราทำอะไรก็ช่างนะครับที่ว่าระบบน้ำมันมันวิ่งวนไม่ได้นะครับก็คือตัวนี้เป็นตัววาล์วไล่ลมครับเพื่อนๆวิธีการใช้งานเราทำยังไงครับเพื่อนๆก็คือเรามาหมุนตัวนี้ครับนะครับเวลาเราเติมน้ำมันใส่เข้าไปใหม่หมดนะครับแล้วหรือเราเปลี่ยนกรองนะเพื่อนเนาะปุ๊บเปลี่ยนเสร็จปุ๊บนะครับเรามาหมุนตรงนี้ครับเพื่อนนี่ครับหมุนไปตามมือผมนะครับหมุนไปหาคนนั่งครับเพื่อนนี่ครับหมุนอย่างนี้ครับหมุนให้สุดพอนะครับไม่ต้องไปตึงมากนะเพื่อนนะหมุนให้สุดตรงนี้พอนะหลังจากหมุนให้สุดนะครับเพื่อนๆนะครับเราไปสตาร์ทรถครับเพื่อนๆสตาร์ทรถนะครับปล่อยให้เครื่องมันเดินเรียบนะครับประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับจนเครื่องมันไม่สะดุดนะครับเราอาจจะเร่งปื๊ดปื๊ดปื๊ดช่วยนะครับเพื่อไม่ให้เครื่องมันสะดุดเพราะบางคนไล่ลมก็จริงครับเพื่อนๆแล้วนะครับไปสตาร์ทไว้สักพักเครื่องมันนิ่งปกตินะครับแล้วสักพักไปเร่งจริงๆนะครับแล้ว เครื่องมันดับนะครับมันเกิดจากที่ว่าน้ำมันมันยังวิ่งไม่เต็มสายนะครับแล้วเราไปปิดวาล์วไล่ลมตัวนี้ก่อนนะครับมันเลยทำให้รถสะดุดสตาร์ทไม่ติดนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือถ้าเราไล่ลมเสร็จเพื่อนๆเนาะนะครับเราก็จะนี่ครับมาสตาร์ทรถก่อนครับเพื่อน สตาร์ทรถนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ปล่อยไว้นะครับประมาณสักอ่าหนึ่งนาทีสองนาทีนะครับหรือเราอาจจะเร่งนะครับปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างเงี้ยให้ให้น้ำมันมันไล่ตามนี้นะครับเพื่อเป็นการแน่ใจว่าเราโอเคเราไล่ลมแล้วมันใช้งานได้ปกติเพื่อนๆมาดูกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนะครับเนี่ยถ้าเรา เร่งประมาณนี้นะครับก็คือว่าใช้งานผิดนะครับปกติแล้วนะครับโอเคนะเพื่อนๆเราก็ดับเครื่องนะครับเราดับเครื่องเสร็จนะครับเราก็มาทำการหมุนตัวนี้กลับคืนนะครับเพื่อนๆนี่ ครับนี่ครับ นี่นะครับเป็นการไล่น้ำมันนะครับตัวนี้น้ำมันเต็มกรองพอดีนะครับเป็นการไล่น้ำมันนะครับเชื้อเพลิงนะครับ อ่ะเป็นการไล่น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับครบวงจรนะครับเพื่อนๆนะครับเนาะข้อควรระวังนะครับในกรณีที่ว่าเราหมุนตัววาล์วไล่ลมแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับบางครั้งนะครับเราหมุนไว้แล้วมันนานนะครับเราไม่เคยหมุนสักทีแล้วเรากลับมาหมุนอีกนะครับมันอาจจะทำให้ตัววาล์วไล่ลมเนี่ยแตกหักได้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าเราจอดไว้เฉยๆนะครับก็พยายามมาหมุนนะครับให้มันใช้งานได้ปกตินะครับโดยที่ไม่ต้องสตาร์ทก็ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ฝากไว้กับอีกแบบหนึ่งนะครับในกรณีที่ว่าเราไล่ลมแล้วหมุนวาล์วแล้วนะครับแต่เราลืมสตาร์ทไว้นานๆนะครับบางทีเราสตาร์ทไว้ปุ๊บสักพักเราไปหมุนกลับคืนนะครับมันอาจจะทำให้ตัววาล์วไล่ลมเนี่ยมันยังไม่ได้ไล่ลมไล่อากาศออกจริงๆนะครับอาจจะทำให้รถสะดุดหรือรถดับได้นะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็จบประมาณนี้ครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับ